ขันมาละกิน ปิ้งมันก็เปื่อยเปื่อยไว้ก็อึ่งเผานะอึ่ง
อืม
ไอ้โทษ
โอ้มันจะแซ่บเนาะ
แคบขนาดทุกคน
บีเบิ่งดูตัวไข่นะ
มีหม้อตัวข้าง
ตัวไข่แล้วนี่นี่
ยังบ่ใครหรอก
นี่ไข่ละ
อืม
อืม
อ่าโทษ
ฝนตกฟ้าห้องก็บ่ได้ออกป่า
อืม
แม่ไข่ถือว่าปีนี้เขาแหกมานละปีนี้ สัตว์ป่าเนี่ยได้กินหลายอย่าง แต่กระหอกกระแต ไก่ป่า มาช่วงนี้ได้กินอื่งนำ
โอ้ ต่ำจะตัวหมุนความแซ่บของ
โอ้ความ
เพื่อความนึง
เปิดความ
ตอนนี้ฝนกะค่อนข้างแห้ง บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่มันสิเซาหรือบ่นะ หลายทุกคนจุดแรกที่เฮาลงมานะ นี่บ่าวนิวเพิ่นก็
สี่ตัวเลยเต็ม
เต็มมือเลยสี่โต โอ้ นี่ทุกคน สองโตนี่อยู่เทิงพี่ หากออกแต่เบาบ่นั่นนี่ อืม ถือว่าได้หลายเลยได้ทุกคนเลย ถือว่าได้หลายเลยได้นี่
ใกล้เชิงแล้วนะ
ขึ้นพี่เลย สบายดีและสวัสดี มื้อนี้อยู่กับบอลคนหากิน มื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาในดงใหญ่คือเก่าทุกคน แต่ว่าเฮามาพักในจุดเก่านะ มากับเขา บ่าวนิวบ่าวลาวแล้วก็แอดบ่าวผู้ไทยสามคนเฮา มาฮอดมื้อนี้ฝนตกทุกคนเสียงปอแปะปอแปะนี่คือฝนตกนะ จักสิหาอยู่หากินจังไดก็ยังบ่ฮู้นะทุกคน เดี๋ยวมีแต่ติดตามเบิ่งนำกันว่าเฮาสิหาอยู่หากินแบบใดมื้อนี้ ฝนตกจังหน่อย มื้อนี้ถ้าแม่นฝนตกแห้งนี่เฮาอาจจะได้จับอึ่งทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ฟ้าแตกฟ้าห้องค่อนข้างแห้งอยู่แต่ว่าฝนนี่จักสิแห้งหรือบ่นะ ถ้าเบิ่งว่าถ้าฝนแห้งเฮาก็จะได้ไปหาจับอึ่ง เพราะว่าแถวนี้มันต้องมีอึ่งนะ แต่ถ้าฝนตกปล่อยๆซำนี้ก็ ไปรัดไก่มื้อเช้า หรือว่าหาอยู่หากินวิธีอื่นนะ ตอนนี้ฝนกะค่อนข้างแห้ง บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่มันสิเซาหรือบ่นะ แต่ถ้าบ่เซานี่คือสิไปไสบ่ได้ทุกคนเลย โอ้ ถือว่าฝนลิ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ น้ำเฮาตรงไว้ก็ เต็มคุเต็มหม้อไว้แล้ว ตอนนี้ฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยเลยทุกคน
ไม่ได้คิด ไม่ได้ลงไปเบิ่งเลย บอกเลย
โอ้
ไปไปสิ
แสงมันจ้าเลยทุกคน
อย่ามึงนี่มันคือฟ้ามึง
อันนี้บรรยากาศหลังฝนตกโอ้มื้อนี้ค่อนข้างอากาศดีหลายทุกคนเลย อากาศหลังฝนตกก็ชุ่มเย็นจังหน่อย เฮายังไปหาอยู่หากินบ่ได้ทุกคนเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วมีแต่รอทามื้อแลงจังไปหาเลาะเยื่อง ได้บ่ได้ก็สิพาทุกคนไปเลาะนำกันมื้อแลงนี่ ฟ้าก็ยังฮ้องหึมๆหึมๆอยู่นะ โอเคเดี๋ยวทาเบิ่งมื้อแลงเนาะหลังจากนี้เฮาก็พักผ่อนก่อน แล้วก็ ค่ำๆเฮาจังพากันไปเลาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วทุกคน เฮาสิพากันไปหาเลาะการเลาะเยื่อง แต่ว่าอยู่ใกล้ๆแคมป์เฮานี่ก็ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องและ สองสาม โต เดี๋ยวสิพากันไปเลาะเยื่องแล้วก็เลาะก้านอึ่งไปนำนะ หาเลาะเยื่องเบิ่งสัตว์นำแล้วก็หาสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยเอาเมิดถ้า มีโอกาสได้เพาะได้เห็นนะ ตอนนี้เฮาก็มาใกล้เสียงอึ่งแล้วนะ อึ่งก็อยู่ประมาณแถวห้องนี่แหละทุกคน ตอนนี้ทีมงานเฮาก็พากันย่างเดินหน้าไปแล้ว ทุกคน อุ้ย หลายหลาย นี่นี่นี่ อึ้งอึ้งอึ้ง นี่ทุกคน ใช่เลย นี่ ทุกคน อึ่ง
ไอ้ตัวอยู่
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาตัวห้องก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเอาตัวห้องก่อน มาพี่เด้อมาพี่เด้อ อึ่งกำลังออกทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ เบานี่หอดพี่เลย
เดี๋ยวเราตีนก่อน
ปะอยู่หันคือกัน เอาตากล้องผู้หนึ่งนะ โอ้ หลายอยู่นี่
โอ้ชุดนี้ลายทุกคน
ซักกันสิลงน้ำ
อึ่งนี่มันจะมีรักจำอึ่งเขา มันจะหูเขาอึ่งเขา ขออนุญาตเอาอึ่งก่อนทุกคน
ทุกคน โอ้ นี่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  ปาดตัว อยู่ในแห้งหลายทุกคน ต้องเอาไว้ไว้เลย โอ้ยบ่ทันบ่ทัน เอา เริ่มเงียบวู้ ตัวนี้ ตัวนี้โคมกันเลย ไวแท้ทุกคนเลยโคมกันละ
โคมแล้วเริ่มโคมแล้ว
โอ้
เป็นคนละหมดแล้วเนาะ
มีหลายโตที่ยังบ่ได้อยู่
เฝ้า
เดี๋ยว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 ขึ้นมาอีกแล้ว เออ มีแต่อึ่งย่างทุกคนเลย นี่
ยังอยู่เด่น
นี่นี่โอ้ย งมเอาเลยทุกคนเพราะว่าเฮามาแล้วมันก็รีบลงแล้วนะ นี่สองโต
ได้หลายตัวแล้วได้ทุกคน
นี่นี่นี่
โอ้
โอ้
โอ้ยังได้
เสียงมันตอนที่แรกนะห้องวางวางมาหมดได้ยินเสียงคนมันก็หมด
หลายเนาะ
พายางไปเลยเดี๋ยวก็ลงลงไปหดทางละ มาทุกคน คือเขาก็ได้หลายเติบเลยแต่ว่า เดี๋ยวเขาย้ายไปจุดใหม่อีกเพราะว่าในฮันมันเช่าห้องแล้วนะ ตอนนี้ทีมงานก็ย่างนำนาไปแล้ว อ่ะ ยำมาอีกในจุดนี้นี่มันลงไปหมดเลย นี่ บนมีน้ำมันก็ริบลงมาเลยทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาจับอึ่งนะหลังจากที่ฝนตก แล้วเราจะพาทุกคนไปเบิ่งอึ่ง อึ่งย่าง ถือว่าหลายอยู่นะ ลองดู งมมาเพราะว่า
หางมมา
เขามาแล้วมันก็ลิบลง เขามาแล้วมันก็ลิบลงแล้วเขาก็ต้องงมเอาถ้าบ่งมมันไม่ได้แล้ว ถือว่าได้หลายเติบแล้ว
มีทุกจลุกเลยนะ ทุกอ่างเลยนี่
โอ้กำลังออกมาได้เลย
กำลังออกเลยกำลังปบ
ผลงานสำหรับคืนนี้ก็ได้หลายเติบแล้ว มีแต่อึ่งย่างเลยทุกคนเลย มันปีนได้นะตอนนี้นะ ถือถือว่าในจุดนี้ก็ หลายทุกคนจุดแรกที่เฮาลงมานะ นี่บามีเพิ่นก็
สี่ตัวเลยเต็ม
เป็นมือเลยสี่โต โอ้ตกน้ำ ในห้องหลายอยู่ทุกคนเลย อ๋อตัวห้องหลายเลยอยู่นี่ ว้านี่ก็เต็มกำเลย โอ้อยู่ทำ
ช่วงถูกช่วง
ตอนนี้เฮาได้ยินเสียงอึ่งห้องอยู่ทั้งผู้ทุกคน ถือถือว่าห้องหลายได้เสียงดังสนั่นเลยเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งนะ ไปว่าอะไรกัน ทุกคน สองตัวนี่อยู่เทิงพี่ หากออกแต่เบาบนนั้นนี่ อืม สวยงาม ถือว่าได้ลายเลยได้ทุกคนเลย ถือว่าได้ลายเลยได้นี่
ใกล้เคิงเลยนะ
ขึ้นพี่เลย
มันทับกันต้องถือไปนี้
ตอนนี้เฮาก็พากันเมื่อแล้วนะเพราะว่าจับอึ่ง แล้วก็พ่อคนไปนำ ก็พากันเมื่อละบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่แคมป์ ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วเดี๋ยวสิให้ทุกคนไปเบิ่ง อึ่งของเฮาไปหาจับในเมื่อคืนนี้ ในตอนกลางคืนนี้เฮาได้หลายสำได้ทุกคน นะตอนนี้ก็บอนิวเพิ่นนับแล้วได้ร้อย
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
โอ้ไม่ได้หลายเลย
หาโต้นะเขาปิ้งบ่
เศษเลย
เองเลย
เออนี่ หนึ่ง
โอ้
สามเบิ่งตัวเลยยาวๆ
สี่
เลือกปีกได้ไป
ไปบ่ได้ไปทิ้งไว้นั้นเชื่อ คณะผู้สังกลนั่นตัวนึง
ไป นะคือ
ก็ปะไว้นี่นะเจ้าเยอะนะนี่เยอะ แล้วก็
หลังจากนี้เราก็จะเฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดเฮ็ดกินกินข้าวทุกคน เดี๋ยวเราจะเฮ็ดเมนูปิ้ง ปิ้งอึ่ง
มากินฝีมือบอลเด้อแบบ อึ่งแม่เอ้ยไก่แม่พันธุ์
อันนี้คือผลลัพธ์ของการจับอึ่ง มือนี่มีแต่
เนาะซื้อมันก็อึ่งย่าง
มีแต่ย่างทุกคนอึ่งย่าง
อึ่งย่างอึ่งย่างทั้งหมดเลย
บ่เฮ็ดเพิ่นก็ล้างมือล้าง เล็บเพิ่น เอาเดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูปิ้งนะเดี๋ยวเราจะ
อู้เป็นไปได้เยอะอ้อเลยกระดาษ
เป็นพ่อครัวเลยมื้อนี้ ก็คือเฮ็ดเมนูปิ้งนะทุกคน
พูดจัดบ่เสียงเสียงอึ่ง
ระวังรอทากินข้าวทุกคนทากินปิ้งอึ่งเนาะ เสียงอึ่งก็ห้องออดแอดออดแอดทางนั้นก็ ทางนี้ก็จักเฮ็ดหยังอยู่ ถือว่าโชคดีอยู่เฮามาอยู่แคมป์เก่า ของเขามา พักอยู่แถวนี้ แต่ว่าเฮานอนอูมื้อนี้ นะทุกคน นะพี่น้องสุกเลยเด้อ ปิ้งเฮากะ ปิ้งอึ่งปิ้งอึ่ง ถือว่าเป็นเมนูที่หากินได้ยากเลยทุกคน ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง หรือว่าด้นๆนะปีหนึ่งปีละเทื่อ
เสือหัวปีน
สำหรับเมนูนี้ก็
เกิดหาแต่หัวปี
เฮ็ดกินก่อน คือสิได้กินหลายเทื่ออยู่ดอกปีนี้เพราะว่า ขึ้นมาก็โชคดีอยู่ได้กินเนาะ มามาทุกคน กินข้าว อีกเทื่อหนึ่ง กินปิ้งอึ่งปิ้งอึ่ง
ขันมาละกิน ปิ้งมันก็เปื่อยเปื่อยไว้ก็อึ่งเผาเลย
อืม
ไอ้โทษ
โอ้มันจะแซ่บเนาะ
แคบขนาดทุกคน ปีนี้ หากเขาเพิ่งพอ
<laughs> คนแรกของปีเลย
เฮาได้เป็นผู้แหกหมาน หอยเดือก็
เข้าแล้ว
กินที่ซื่อหมอน
ให้มา
บีมึงดูตัวไข่นะ
มีหม้อตัวข้าง
ตัวไข่เลยเนี่ยนี่
ยังบ่ใครหรอก
นี่ไข่เลย
อืม
อืม
อ่าโทษ
จะแซ่บเนาะ
เหนียวมันเลย มีแซ่บยามนี่แซ่บยามนี้ ฮะ เฮ้ย
อืม อืม แซ่บคักจำแจวใช่ไหม
แจ่วหัวโล้นบ่
อืม
มือเฮือนจังเฮ็ดเมนูต่างหาก
อืม มันครับ ข้าวก็เป็นข้าวที่เอามาแต่เฮือนนะ อยากติดมือจังหน่อยมันเป็นข้าวเย็นบ่ได้อุ่นเนาะ
ไข่ออกเบิดแล้วตัวขัง
อืม
ใช่ละ
ผมนอนแล้ว
นี่บ่
มันคักขนาดทุกคน
คน
อืม
ฝนตกฟ้าห้องบ่ได้ออกป่า
อืม
แม่ไข่ถือว่าปีนี้เขาแหกมานแล้วปีนี้ สัตว์ป่าเนี่ยได้กินหลายอย่าง แต่กระหอกกระแต ไก่ป่า มาช่วงนี้ได้กินอึ่งแล้ว
โอ้ จำจะตัวหมุนความแซ่บของ
โอ้
เพื่อความนึง
เปิดความ ปัง
อืม กระโปรงมุนนั่นเลย
ดี
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็หาบงพักบงนอนพักแล้วนะ แต่ก็มื้อเช้าเฮาสิไปลัดเช้าอีกทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป
เออ